อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เป็นไปหรือสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น มันก็ต้องสอดคล้องกับเหตุการณ์และสถานการณ์ด้วย ถ้าเราทำไม่ให้สอดคล้องหรือเราทำไม่ให้ได้เป็นไปแบบนั้น บอกเลยค่ะว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จ มันอาจจะไม่ได้ตรงเป้าหมายในสิ่งที่เราทำ มันอาจจะไม่ได้ถึงสิ่งที่เราคาดคิดและเราคาดฝันค่ะ ใครนะคะที่เป็นแบบนี้อยู่เนาะ ก็ลองทบทวนดูว่าสิ่งที่เราทำเราทำสอดคล้องกันไหม คุณอยากปลดหนี้ คุณจะทำยังไงให้คุณปลดหนี้ คุณอยากจะมีความสุข คุณจะทำยังไงให้คุณมีความสุข ความสุขมีไม่ยาก ความสุขสร้างขึ้นไม่ยากค่ะ สร้างขึ้นจากตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญ หรือการปลดหนี้ก็สร้างจากตัวเราทำให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ ใครที่เป็นแบบนี้ก็ลองฟังคลิปนี้แล้วลองมาปรับใช้กับตัวเองดู ลองไปคิดที่ว่าเราทำสอดคล้องกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นแล้วหรือยังนั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ